ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะคะพี่ชัดทำไมเขาต้องบอกให้เราเปิดประตูด้วยคะ
พี่ก็ไม่รู้จักมันเหมือนกันน่ะ พี่ว่าถ้าไม่ใช่คนบ้าเป็นขอทานน่ะ
แต่ว่าเขาแต่งตัวไม่เหมือนขอทานนะคะ
ก็นั่นแหละถ้ามันไม่ใช่ขอทานมันก็เป็นคนบ้านี่สีล็อกตัวไว้อย่าไปยุ่งกับมัน
เดี๋ยวก่อนพี่สม
บอกแล้วไงไม่ต้องมาห้าม
สายไม่ได้จะห้าม แต่สายจะให้พี่เอากุญแจสำรองนี้ไปด้วย เผื่อพี่ชัดไม่ยอมให้พี่เข้ารถ
ไม่เป็นไร เพราะสิ่งที่ฉันจะทำอ่ะ ฉันไม่จำเป็นต้องเข้าไปในรถหรอก เพราะฉันจะทำมันนอกรถเลย
ฉีเดีย
น้องคะ พี่ขอร้องน้องหลายทีแล้วใช่ไหมว่าให้เลิกยุ่งกับสามีพี่
พี่ชัดคะเขาบอกว่าพี่ชัดเป็นสามีของเขา
ก็พี่บอกไปแล้วไง ว่าสีไปฟังคนบ้า พี่ยังไม่เคยแต่งงานและยังไม่เคยมีเมียไม่เคยมีลูกด้วย
น้อง น้องทำอย่างนี้น้องไม่ละอายบ้างเหรอคะ ลูกพี่ยังเล็กอยู่นะน้องกำลังทำให้ลูกพี่ไม่มีพ่อน้องทำแบบนี้น้องไม่อายบ้างเหรอที่มาเป็นเมียน้อยคนอื่นเขาแบบนี้อะฮะ
เอ้า คุณนึกว่าเจ๊จะอาละวาด กลับมายืนร้องไห้ซะงั้น นี่มันไม่ใช่เจ๊เลยนี่หว่า หรือว่าเจ๊มีลูกไม้อะไรวะ
น้อง น้องดูรูปนี้ นี่รูปครอบครัวพี่เอง น้องกำลังทำให้เด็กสองคนที่ไม่มีพ่อรู้หรือเปล่าน้องทำแบบนี้น้องไม่ละอายบ้างเหรอคะพี่ ขอสามีพี่คืนเถอะน้อง พี่ขอร้อง
นั่นรูปพี่ชัดกับเขานี่คะ
โอ้ยมันก็ไม่รู้ตัดต่อที่ไหนก็ได้ พี่ว่านะ ต้องมีคนหมั่นไส้พี่ที่พี่ขายที่ดินได้แน่เลย มาเลยส่งคนมาแกล้งพี่อย่างเงี้ย ไฟเขียวละ
ชัดค่ะ คุณจะทิ้งฉันกับลูกไปอย่างนี้จริงๆเหรอ
เฮ้ยสุขสม นี่มึงเป็นบ้าไงฮะมายืนขวางรถอย่างเงี้ย เอ้า จะบีบแตรหาพ่อมึงเหรอ มึงไม่เห็นเหรอว่ามีคนบ้ายืนขวางรถอยู่อะ
เมื่อกี้พี่ชัดเรียกผู้หญิงคนนั้นว่าสุขสม ตกลงเขาเป็นภรรยาพี่ชัดใช่ไหมคะ
เออ
ตั้งแต่แต่งงานกันมา ฉันดูแลคุณทุกอย่างเลยนะ คุณเงินเดือนน้อยกว่าฉัน ฉันก็ให้เงินคุณ คุณอยากได้รถใหม่ฉันก็ซื้อรถให้ แต่พอมีลูกกันคุณก็ทิ้งฉันกับลูกไปเที่ยวผู้หญิง คุณทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง ฉันทำผิดอะไรฮะฉันทำผิดอะไร น้องคะ พี่ขอละน้อง เลิกยุ่งกับสามีพี่เถอะพี่ขอร้อง จะให้พี่กราบก็ได้นะ
โหลงทุนชิบหาย เฮ้ย
พี่ขอร้องอ่ะ ถ้าน้องไม่เห็นกับพี่อ่ะ น้องก็เห็นกับลูกสองคนของพี่ที่กำลังโตด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกคนหนึ่ง ที่อยู่ในท้อง
ท้องบ้าท้องบออะไรกัน เมนใกล้จะหมดขนาดนี้แล้วจิ้มสักทีก็ยังไม่เคยจะท้องได้ยังไงวะ
ต้องการแค่ความรัก ให้ฉันได้พักพิง สักคนที่รักจริง อยู่ไหนทำไม ไม่เคยเดินมา หมดแรงจะยืนแล้ว หมดแล้วเมื่อรู้ว่า ความรักที่ได้มา ไม่เคยมีตัวตน